ไลฟ์สดสิบห้านาทีครับไลฟ์สดสิบห้านาทีเดินทางกลับบ้าน สวัสดี ไลฟ์สดขึ้นมาจะไหม ห้านาที เปิดการมองเห็น
ติดแล้วบนเลย
ปิดแล้วครับ
เสร็จหรือยังเนี่ยฮะ
เสร็จแล้ว
ยังอีกรอบหนึ่งพี่แต่ว่าวันนี้เสร็จแล้ว
ติดอีก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดือนหน้ามาใหม่
เดินหน้าเลยเหรอ
ใช่ต้องทำสีประตูก่อน
เอาเอาผมรอตรงนี้นะ
ครับผม
โอเคครับ
ขอบคุณครับ
ครับผม เดือนหน้าเจอกันครับ
ครับ รถติดแล้วรถติดแล้ว อืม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  อืมอืม
อ้าวไปทางไหนวะ
กลับรถ เส้นนี้ไปหนองจอก สวัสดีเด้อครับเด้อ มาทำงานมาส่งงาน อยู่ที่สุวินทวงศ์หนองจอกครับ ตอนนี้งานเสร็จแล้ว โอ้ก็กลับรถไกลนี่หว่า กลับรถไกลครับกลับรถไกลไลฟ์สิบห้านาทีครับเพื่อเปิดการมองเห็น ขอบคุณท่านที่ผ่านไปผ่านมา
ครับ กลับข้างหน้า
เดินทางกลับบ้านแล้วครับ พา บ่าวสองเอมาลุยงานกัน ก็เลยขึ้นสักสิบห้านาที เปิดทิ้งไว้ครับพี่ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ๋อ
สวัสดีนะครับ อยู่ที่ สวัสดีครับพี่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 เก๋พี่ตา ขอบคุณนะครับพอดีเดินทางมาส่งงานแถว สุวินทวงศ์ครับ สิบทีเดินทางกลับครับ ตอนนี้งานเสร็จแล้ววันนี้ฝนตก เมื่อเช้าตกหนักครับเมื่อเช้า วันนี้ก็ครึ้มทั้งวัน ไม่ไม่ได้เปิดการมองเห็นนานครับไม่ได้ไลฟ์นานก็ขอสิบ สักสิบนาทีสิบห้านาทีครับ ขอบพระคุณนะครับที่แวะเข้ามา เยี่ยมเยียน วันสองวันเพิ่งกลับมาจากลำปางครับเพิ่งกลับมาจากลำปางก็มีงานก็เลย กลับมาลุยงานต่อครับ ไปเที่ยวลำปางมา ขอบคุณนะครับพี่ๆ ซ้ายมือเราก็ไปแปดริ้วฉะเชิงเทรา เลี้ยวขวาแล้วก็ มินบุรีนะครับมินบุรี ทำไมกล้องมันเป็นลายสั่นก็ไม่รู้
มันหนาว
ขอบคุณนะครับพี่อู
หนาว
พี่ช่างเบิร์ดพี่ตาพี่เก๋ขอบคุณครับ วันนี้อากาศเย็นครับอากาศเย็นทั้งวัน บ่าวสองเอก็นั่งอยู่ข้างหลังครับเคี้ยวหมากตุ้ยๆเคี้ยวน้ำแข็ง
ห้า ห้าล้าน สี่ห้องนอนสามห้องน้ำ จอดสอง
สวัสดีครับคุณสังเวียนขอบคุณครับ พอดีมา มาเก็บงานครับที่ สุวินทวงศ์ อ่านถูกไหมเนี่ย คุณสังเวียนวิเชียรเลิศขอบพระคุณนะครับ น้องแอร์ก็อยู่ข้างหลังครับ เมื่อเช้าฝนตกฟ้าร้องบ่าวสองเอก็ไหลแป๊บหนึ่ง
กลางวันก็ปล่อยๆครับผม
ฟ้าร้องทีก็รีบปิดโทรศัพท์ทันที เมื่อคืนก็ลินทั้งคืนครับ ตกปล่อยๆเบาๆทั้งคืน
กลางวันก็ตก
กลางวันก็ ตกเบาๆครับพี่
จัดหนักไปตอนเช้า
ตอนเช้าตกหนัก กำลังเดินทางกลับ บ้านที่พักครับ ระยะก็ประมาณสามสิบกิโลยี่สิบสามสิบกิโลประมาณเนี้ย แต่ว่าช่วงเย็นรถติดมากๆ กล้องอาจจะสั่นไปนะครับ เราก็วิ่งช้า แต่กล้องมันสั่น โอ้โห ทาง ใช่ครับ ช่วงนี้ น่าจะพายุเข้า ตกทั่วครับพี่ อีสานเราก็ตก ภาคกลางก็ตก กรุงเทพก็เพิ่งจะตกสองวัน ช่วงนี้ก็ยังครึมๆมืดๆ วันนี้ฝนก็รินทั้งวัน ขอบคุณนะครับ ช่วงนี้ไม่ได้เข้าสวนครับ กลับบ้านไปก็เย็นแล้ว บรรยากาศน่านอนครับ บรรยากาศน่านอน แต่ แต่มันนอนไม่ได้ มันต้องทำงานทุกวัน ไม่ทำงานก็ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรกิน อากาศดีครับอากาศดี อย่าโดนฝนนะครับช่วงนี้เดี๋ยวจะไม่สบายกัน สวัสดีครับคุณยายตอนนี้ผมมากับ พาบ่าวสองเอมาทำงานที่สุวินทวงศ์ครับ พาช่างไปด้วย ก็เลยตอนนี้เสร็จงานแล้วครับเดินทางกลับแล้วตอนนี้อยู่มินแยกมินบุรี แยกมินรามคำแหง ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงครับฝนตกทุกวัน รักษาสุขภาพกันนะครับอย่าโดนฝน โดนฝนแล้วเดี๋ยวจะไม่สบาย ตอนนี้กำลังเดินทางกลับครับกลับ กลับห้องพักครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ไม่ได้ไลฟ์นาน เวลาก็ไม่ค่อยมี แต่ก็ไม่เป็นไร ไปช้าเหมือนเต่าอะ <laughs> สวัสดีครับพี่ยาโอบ ขอบคุณนะครับ ตอนนี้เดินทางกลับที่พักครับ ก็เลยขึ้นสัก สิบห้านาที ขอบคุณนะครับทุกท่าน คุณป้าคุณยาย คุณพี่ๆ การเดินทางครับ โอ้โหขับรถดูดิ รถตู้
ยังเป็นคือไปเบียดเขาอยู่
เออ มันไม่น่าออกเมื่อกี้ไม่น่าออก ตอนนี้เดินทางกลับครับ ฝนเพิ่งจะหยุดไป วันนี้เมื่อคืนฝนลินทั้งคืนทั้งวัน แต่มันตกปะแปะปะแปะตกเบาเบา ตอนนี้อยู่ที่ตัวมินนะครับมินบุรี ตอนนี้ได้สิบนาทีแล้วสิบนาที อีกห้านาที ไม่ได้ไลฟ์กลางคืน เวลาเวลาก็รู้สึกว่าเวลาน้อยช่วงนี้ก็อากาศไม่ดี ช่วงนี้หวัดลงคอบ่อย อากาศบางทีก็ร้อนร้อนนอนตากพัดลมมากเกินไป ไปลำปางหวัดลงคออีกโอ้ยนอน ที่โรงแรมลำปางก็เจอแอร์เข้าไปอีกเย็นก็เย็นหนาวก็หนาว แต่ยังโชคดีหน่อยเออได้สตรอเบอรี่มากินสตรอเบอรี่ก็ แก้ไอได้นะครับจิ้มเกลือ หวานหวานเปรี้ยวๆ ไม่ได้เห็นไลค์เห็นข้อความเลยครับมัน มันตัวเล็กมากนะครับ ขับรถด้วยนะครับไม่ บางทีดูไม่ทันนะครับพี่ๆ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะครับ เห็นช่องอื่นเขาปังๆก็ ก็ดีใจอะครับดีใจดีใจด้วย ก็พยายามได้แต่ลงคลิปครับลงคลิปเอา แล้วแต่แล้วแต่จังหวะและโอกาส แต่ก็ไปเยี่ยมเยี่ยมพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมรักทุกคนเลยนะครับ ขอบคุณนะครับหกล้านดวงใจ ตอนนี้ก็ได้สิบห้านาทีแล้ว ขอบพระคุณนะครับพี่อูพี่ช่างเบิร์ดคุณยายเจอาพี่ พี่ตาพี่ยาอบนะครับขอบพระคุณมากๆเลยทุกท่านนะครับที่ผ่านเข้ามา ขอบพระคุณที่แวะมาเยี่ยมชมกัน ครบสิบห้านาทีแล้วก็ต้องขอลงนะครับ ไลฟ์เพื่อเปิดการมองเห็น ขอบพระคุณนะครับบ๊ายบาย ขอให้มีความสุขทุกท่านเลยนะครับ เป็นกำลังใจที่ดีต่อกันเลย สวัสดีนะครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย